ครับ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูลอีแม่สี Uc พระโคซิ่ง101 และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนว่างัวที่สิเปิดราคาใหม่มื้อนี้เป็นงัวที่เปิดไปมื้อวานเด้อครับพี่น้องครับ มื้อวานก็ขายไปหลายโคม ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทางช่อง YouTube ของเฮาเป็นอย่างดีครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ มาเปิดเลหลังคืนกำไรให้พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาชุดแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวแรกเด้อครับ แม่สูง 135 บวก ลูกสาว 110 บวกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นวากิวอายุ 8-9 เดือน สูง 115 เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดสามตัวนี้ทางคอกเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาสุดคุ้มเลยครับพี่น้องครับ ตัวเมียสามตัวนี่ 33,000 ครับพี่น้องครับ 33,000 บาท นี่ครับ ถ้าแยกก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ แยกแม่นี่ 17,500 ครับ แยกลูกนี่ 12,500 ตัวดำ 13,500 ครับ แต่ว่าถ้ายกนี่โคตรคุ้มครับพี่น้องครับ 33,000 บาท ทางคอกส่งฟรีให้ 150 กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัววากิวครับพี่น้องครับ ไปลูกไป นี่ครับ วากิวสาวกับแม่ลูก เมียลูกตัวแรก แม่รุ่นท้องนะครับ ลูกสาว 6-7 เดือนครับพี่น้องครับ ครับ ไปลูกไป นี่ครับ ตัวลูกเพิ่นครับ ถ้าเห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปเบิ่งความงามความหยังดอกครับพี่น้องครับ เบิ่งไปข้างหน้า ว่าผลกำไรเฮาสิมีบ่ครับพี่น้องครับ งัวสามตัวครับ ได้แม่โครงใหญ่ครับ ได้งัวสาวสองตัวครับ 33,000 เด้อครับพี่น้องครับ 33,000 บาท นี่ครับ ตัวแม่เพิ่นก็โครงดีครับพี่น้องครับ รุ่นท้องครับ บัดนี้แม่ลูกผู้ครับ ลูกตัวแรกแม่รุ่นท้องกันครับพี่น้องครับ ลูก 4 เดือนครับพี่น้องครับ 19,900 นะครับพี่น้องครับ 19,900 ครับ นี่ครับ เลหลังชุดสุดคุ้มเลยครับพี่น้องครับ 19,900 ครับ มาเมืองโคมนี่นะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวแรก แม่สูง 145 บวกเด้อครับพี่น้องครับ ลูกไส้อายุสิเข้า 2 เดือนครับพี่น้องครับ จ่ายลูกงาม จ่ายลูกแดงครับ ลูกไส้กระดูกใหญ่ น้ำนมแม่ดีครับ แม่ก็หนังหนาครับ ยาวดีครับพี่น้องครับ สูงๆใหญ่ๆครับพี่น้องครับ 33,000 นะครับพี่น้องครับ 33,000 บาทครับ นี่ครับ เลหลังชุดสุดคุ้มเลยครับ 33,000 บาท ทางคอกส่งฟรีให้ 150 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางคอกก็เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน มักอีหลีก็จังสั่งปิด มักอีหลีก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรี บ่มีมัดจำ ก็ให้เห็นใจทางคอกแหน่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางคอกเน้นแบ่งปันเกษตรกร เน้นแบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง ซื้อไปให้มีกำไรเลยครับพี่น้องครับ บ่ได้ไปเลี้ยงยากครับพี่น้องครับ เอาไปขายต่อก็ยังมีกำไรเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผู้สวยๆครับใจลูกแดงครับใจลูกกระดูกง่ายครับ 33,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ 33,000 บาท หน้าเขาดีใบหน้าดีครับโค้งใหญ่ครับแม่สูง145บวกครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผู้สำหรับคนทุนหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ สามารถไปทับพอใหญ่ได้ครับพี่น้องครับจ่ายลูกแดงกันครับนี่ครับ 19,900 บาทครับ นี่ครับ ชุดนี้ 33,000 นะครับ 33,000 บาท แยกแม่ 17,500 แยกลูกตัวนี้ 12,500 ตัวดำ 13,500 ครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับส่งฟรีไม่มีมัดจำเก็บเงินหน้าบ้านครับพี่น้องครับ ตรงปกตรงสเปคแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกในบ้านหวันในสวนนะครับกดติดตามให้น้ำด้วยนะครับพี่น้องครับมีวัวมาลงเกือบทุกมือวัวสำหรับเกษตรกรคนทุนหน่อยนักลงทุนมือใหม่ นี่ครับบ่จำเป็นต้องเลี้ยงตามกระแสได้ครับพี่น้อง อันนี้ขอแนะนำดีๆจากทางข้อครับบ่จำเป็นต้องเลี้ยงตามกระแสครับเพราะว่าเขาเลี้ยงวัวเขาก็หวังขายค้าขายให้มันได้กำไรไอ้ทุกตัวทุกนี่แหละพี่น้องครับ ถ้างัวงามนี่ย่ามลงนี่เจ็บช้ำครับพี่น้องครับผมสิบอกให้ครับซื้อมาคมละ7-8 หมื่นขายได้คมละ40,000ก็มีครับแต่ก่อนทางข้อก็เล่นตรงงัวงามครับพี่น้องครับ ก็ปรับเปลี่ยนมาขาดทุนดูบอกกันตรงๆเราพี่น้องงัวงามมันขาดทุนดูครับ ขนาดทางข้อขายเองก็ย่อมขาดทุนครับพี่น้องครับ บ่คืองัวหมูนี่ครับอิงเนื้อมากครับพี่น้องครับอิงเนื้ออ้วนมากมีกำไรเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ